ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เออผมนะครับ ชื่อโฟกัสนะครับ เป็นตัวแทนจากสภานักเรียนรุ่น สิบแปด นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็การใช้งานในตัวของโปรแกรม OBS Studio เพื่อนำไปใช้ในการเรียนออนไลน์ ออนไลน์ให้มันมีสีสันมากยิ่งขึ้นครับ ไปดูกันเลยครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆ พอเราเปิดคอมของพวกเรามาแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือการดาวน์โหลดตัวของโปรแกรม OBS Studio นั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆก็พิมพ์ตามผมไปเลยนะครับ เพื่อนก็พิมพ์ไปแล้ว OBS Studio Enter ไปครับ แล้วทีนี้ครับให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาเลือกตรงเออเว็บนี้ครับที่เป็น เอช ที ที พี เอส เอ่อ โอ บี เอส project dot com ครับ เพื่อนๆคลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นครับมันจะมีแพลตฟอร์มที่เลือกให้เพื่อนๆดาวน์โหลดอยู่ สาม แบบครับ ก็จะมีในส่วนของ Windows Mac โอ เอส แล้วก็ Linux ครับ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมขอเลือกเป็นดาวน์โหลดเป็น Windows นะ เพราะเครื่องของผมเป็น Windows ครับ เพื่อนๆก็คลิกไปเลยครับ แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆก็รอเวลาดาวน์โหลดครับที่ด้านล่างครับ นี่ครับพอเวลามาดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเลือกเลยครับว่าเพื่อนๆจะไปเลือกตรงไหน เพื่อนๆสามารถดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้เลยครับ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็เข้าไปที่ตัวของ พี ซี ของเราครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ตัวไฟล์นะครับจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวส่วนของ โอ บี เอส OBS Studio ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง Full Installer คูณหกสิบสี่ ครับ เพื่อนๆสามารถดับเบิลคลิกเพื่อดาวน์โหลดได้เลยครับ แต่ตรงนี้ผมขอไม่แสดงให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆไปสามารถเพื่อนๆสามารถไปติดตามที่เพจ Facebook หรือว่า ไอ จี ของสภานักเรียนมวิทยานุสรณ์ได้เลยครับ เออตรงนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆต้องใช้ครับก็คือ OBS Virtual Cam นั่นเองครับ ก็พิมพ์ตามผมไปแล้วครับ ก็เป็นตัวของ OBS Virtual Cam เนี่ยครับขึ้นมาแล้วครับ เราก็พิมพ์ไปแล้ว เราก็เลือกอันแรกนะครับที่เป็น เอช ที ที พี โอ บี เอส project dot com ครับ เรากดครับผม จากนั้นนะครับก็ให้พวกเรานะครับมาเลือกตรงที่ go to download นั่นเองครับ แล้วก็กด go to download เลย แล้วก็มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วแบบเดิมนะเพื่อนๆสามารถดับเบิลคลิกตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็ไปเลือกในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็รันโปรแกรมตามปกติเลยครับ ซึ่งส่วนนี้จะอยู่ในเพจ ไอ จี ของสภานักเรียน แล้วก็ Facebook ครับผม เพื่อนๆสามารถไปติดตามตรงนั้นได้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ พอเวลาเพื่อนๆโหลดของตัว Virtual Cam แล้วก็ตัวของ OBS Studio เรียบร้อยนะเพื่อนๆก็เข้ามาที่หน้าเว็บของโปรแกรมเลยครับ ซึ่งหน้าเว็บก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ครับ ซึ่งซึ่งผมจะขออธิบายง่ายๆเลยครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนหลักๆนะผม ส่วนแรกครับคือส่วนหน้าจอสีดำครับ นั่นก็คือส่วนของหน้าจอการแสดงผลครับ ส่วนที่สองครับก็คือส่วนของฉากครับที่อยู่มุมซ้ายล่างนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นมุมของฉากครับ ซึ่งฉากนี้ครับเวลาเราลิงก์กับตัวของ โอ บี เออลิงก์กับ Zoom หรือว่า Google Meet นะครับ เพื่อนๆอยากให้ ฉากไหนเนี่ยมันโชว์ให้เพื่อนร่วมชั้นกับคุณครูเห็นเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนฉากได้เลยครับ ส่วน องค์ประกอบที่สามนะก็คือแหล่งสัญญาณครับ หรือก็คือ องค์ประกอบใน ฉากนั่นแหละว่าเพื่อนๆอยากใส่ อะไรไปบ้าง ซึ่งผมจะ อธิบายหลักๆจะมีสี่อันด้วยกันครับ คือจะมีส่วนของรูปภาพครับ ส่วนของ Media Source ครับ แล้วก็ส่วนของ Text GDI Plus ครับ แล้วก็เป็นส่วนของอีกตัวหนึ่งครับ เป็นส่วนของ Video Capture Device ครับ นี่ครับคือส่วนที่อธิบาย ส่วนอีกส่วนส่วนที่สี่นะครับก็คือส่วนของตั้งค่าเสียงครับ ซึ่งส่วนนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับผมในการเอ่อในการเรียนนะครับ โอ บี เอส ใช่ครับ มันจะเป็นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องน้อยมากครับ แล้วก็ส่วนนี้ครับ ส่วนของการควบคุมและอัดแล้วครับผม ไอการควบคุมเนี่ยเราสามารถไปตั้งค่าทีหลังได้ครับ ซึ่งผมขอไม่ลงรายละเอียดลึกตรงส่วนนี้มากครับ แล้วก็รูปแบบการสลับฉากครับผมว่า เราอยากให้ฉากเนี่ยเวลามันเปลี่ยนฉากเนี่ยมันอยากออกมาในรูปแบบไหนครับ โอเคครับเพื่อนๆ งั้นเราก็มาดูตรงส่วนแรกกันเลยครับ คือส่วนของหน้าจอแสดงผลตรงนี้อย่าเพิ่งไปใส่ใจมากครับ เราค่อยเราไปลงรายละเอียดอันที่สองอันที่สามดีกว่าครับ นั่นคือส่วนของฉากหรือว่า scene นั่นเองครับ พอเพื่อนๆเข้ามาในตัวของ โอ บี เอส เนี่ยครับ มันจะมีฉากอยู่อันนึงอยู่แล้วครับ ซึ่งชื่อว่า scene นะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถคลิกบวกได้ครับ แล้วก็สามารถตั้งชื่อฉากได้ตามใจชอบเลยครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็น เอาเป็น scene สองแล้วกันครับ แล้วกด enter ไปกดตกลงไป แล้วนี่เราก็จะมีฉากสองฉากแล้วครับผม และทีนี้ครับ อันฉากเรื่องของฉากนี้มีประมาณนี้เลยครับ ส่วนขององค์ประกอบเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะสอนครับ ซึ่งส่วนที่ผมจะสอนอันแรกนะครับ ก็ส่วนของ Video Capture Device ครับ เราสามารถตั้งชื่อได้ตามปกติแล้วกดตกลงไปครับ ไม่ต้องสนใจครับ เทียบอ่าคือส่วนนี้มันก็จะขึ้นหน้าของผมแล้วนะครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆก็กด โอเคไปเลย กดตกลงไปเลยครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ขยายให้มันเต็มครับ อ่าพอขยายไปปุ๊บคือที่เห็นในนี้ครับ คือกล้องผมมันกลับด้านอยู่ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนด้านมันได้ครับ ก็คือเพื่อนๆคลิกขวาครับ แล้วก็กดตรง transform ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เพื่อนๆไปเลือกตรง rotate หนึ่งร้อยแปดสิบ degree ครับ ก็กดเลยครับ อ่าไม่ใช่นะครับ ผมเล่นมุกนะครับ คลิกขวาครับผม ให้มันมีให้ไปเลือกตรงที่ transform นะครับ แล้วก็ไปเลือก transform แล้วก็เลือกไปตรง flip horizontal นะครับ พอกดปุ๊บ มันก็จะกลับมาอย่างนี้นะครับ คือหน้าผมก็จะไม่เลี้ยวหรือ เออไม่ไม่ไม่กลับด้านแล้วครับ นี่ครับ มาดูในส่วนของตัวต่อไปกันดีกว่าครับ นั่นคือส่วนของรูปภาพนั่นเองครับ ซึ่งสมมติว่าแบบเพื่อนๆเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมครับ เออสมมติว่าผมเป็นเด็กใหม่กับ เป็นน้องใหม่นะครับ เป็นน้องใหม่น้องมหนึ่งหรือว่าน้องมสี่เนี่ยครับ ซึ่งเราอาจจะยังไม่รู้จักเพื่อนๆดีพอใช่ไหมครับ เราอาจจะแบบทิ้งช่องทางการติดต่อสื่อสารไว้ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก็ได้ครับ ก็สมมุติว่าผมอยากจะทิ้ง ไอ จี ให้เพื่อนๆมา follow ผมแล้วกันนะครับ ผมก็ไปกูไปที่ Google ก่อนครับ เราต้องไปดาวน์โหลดตัวของ ไอ จี มาก่อนครับ โลโก้ ไอ จี ครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ทีนี้ครับ เราก็ดาวน์โหลดโลโก้ ไอ จี มาเลยครับ แล้วก็คลิกขวาไปครับ แล้วก็ Save Image As นะครับ เราเลือกตรงดาวน์โหลดครับ เราเลือกดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ เราก็มาตรงที่ตัวของ OBS Studio เลยครับที่เราเปิดไว้นะครับเราก็กดตรงบวกครับ แล้วก็กดตรงรูปภาพนั่นเองครับ รูปภาพเราก็กดตรงไปครับ ทีแล้วก็เปิดหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ครับ ซึ่งตัวที่ผมดาวน์โหลดไปเป็น ไอ จี Instagram Media Social Icon ครับ ผมก็คลิกไปครับ แล้วผมก็เลือกไป ทีนี้ครับตัวของโลโก้ ไอ จี มันจะขึ้นมาแล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถจัดตำแหน่งได้ตามใจชอบเลยครับว่าจะไว้มุมไหนครับผมผม ไว้ทั้งวันได้ไว้ได้หมดเลยครับ ส่วนผมขอเลือกเป็น ไว้ตรงนี้ครับ มุมซ้ายบนนะครับ และนี่ครับคือส่วนของรูปภาพง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมครับทุกคน เรามาดูในส่วนของต่อไปแล้วคือส่วนของ text จี ดี ไอ นะครับผม แล้วกดบวกไปเลยครับ แล้วกด เอ่อ text นะครับ คือการที่เราทิ้ง ไอ จี นะครับ เพื่อนๆครับ เราอย่าใส่แต่โลโก้ ไอ จี อย่างเดียวนะครับ เราต้องใส่ชื่อ ไอ จี ของเราไปด้วยครับ เพื่อนๆจะได้มาติดตามเรานะครับ แล้วก็กดตกลงไปครับ ไม่ต้องตั้งชื่ออะไรมากทีนี้ครับ แล้วก็กดชื่อ ไอ จี เรา ชื่อสมมติ ไอ จี ของผม เอ่อ นี่เป็น ไอ จี สมมตินะครับ ชื่อเป็นภูมิไทยครับ ภูมิไทย ผมก็ตั้งชื่อที่ผมไปครับ เป็นภูมิไทย อ่า ทีนี้คือฟอนต์มันไม่เท่ใช่ไหมครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถเลือกแบบอักษรได้ครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ตามใจชอบได้เลยครับ อืม ซึ่ง เอ่อ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ที่แบบของผมมีฟอนต์แต่ของเพื่อนๆอาจจะไม่มีฟอนต์ตัวนี้ครับ ก็คือผมไปดาวน์โหลดแยกมาครับ ผมก็เลือกฟอนต์เป็น เอาให้เหมือนเพื่อนๆดีกว่านะ เพื่อความง่ายครับ ผมก็เลือกเป็นฟอนต์ตัวนี้กันครับ อ่า แต่ทีนี้ครับ เพื่อนๆไม่พอใจใช่ไหมครับ แบบอยากเปลี่ยนสีใช่ไหมครับ เพื่อนก็คลิกใหม่อีกทีนึงครับ เพื่อนๆสามารถมาเลือกสีตรงนี้ได้ครับ เลือกสีขาวว่าจะแบบเป็นสีอะไร ผมสีนี้แล้วกัน ผมขอเลือกเป็นสีชมพูแล้วกันครับผม สีความรักนั่นเองครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
แต่ทีนี้ครับ คือมันมีแต่สีอย่างเดียวมันไม่เท่ เพื่อนๆอยากเพิ่มกรอบไปด้วยครับ เพื่อนๆก็กดที่ outline ครับ ทีนี้ก็มาเลือกสีของ outline ครับ ว่าอยากให้มันออกมาเป็นสีอะไรครับ ผมอยากให้มันออกมาเป็นสีดำนะ ผมก็เลือกสีดำไปครับ แต่นี้ก็ผมก็เพิ่มขนาดไซส์ครับ นี่ครับ ไซส์ของกรอบก็จะเพิ่มขึ้นนะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมตัว P กับตัว A มันเป็นอย่างนี้ครับ คือมันเป็นส่วนของเอ่อฟอนต์อยู่แล้วครับผม ถ้าไม่อยากให้มันมีก็เราอาจจะไปเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้ครับ เปลี่ยนฟอนต์นี้แล้วกันครับ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับ ครับ ทีนี้ผมก็จัดให้สวยงามครับ ซึ่งเราสามารถย่อขยายได้ตามอันนั้นเลยครับ ตามความต้องการแล้ว เราก็ย่อขยายไป ย่อขยายคือการย่อคือผมมันมีสามแบบนะ คือย่อแบบปกติแบบนี้ครับ แล้วก็การกดชิปค้างแล้วก็ขยายไปอย่างนี้ครับ มันก็จะยืดยืดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อีกแบบนึงคือการกด Ultimate ค้างนะครับ Ultimate ค้างแล้วก็ลื่นไหลแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ผมก็ขอจัดให้สวยๆวางไว้ตรงนี้กันครับ และนี่ครับคือส่วนของ Text จี ดี ไอ ก็มีประมาณนี้เลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ แล้วก็มาดูในส่วนขององค์ประกอบสุดท้ายกันครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับ คือส่วนของ Media Source นั่นเองครับ สมมติว่าผมเอาเป็นอีกฉากนึงนะครับ ผมเอาเป็นฉากนี้แล้วกันครับ เอ่อ คือตอนเรียนออนไลน์ครับ เวลาผมออกจากห้องซูมครับ ผมชอบออกห้องแบบไม่ไม่ปกติครับ คือไม่เหมือนชาวบ้านเขา คือชาวบ้านเขาอาจจะแบบกด leave meeting ออกแล้วก็ออกไปเลยครับ
ตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ
แต่ผมอาจจะแบบอยากหายตัวออกไง ผมไม่อยากออกแบบธรรมดา ผมอยากหายตัวออกครับ วิธีที่ผมทำนะครับก็คือ ผมนะครับต้องไปตัดต่อวิดีโอของผมมาก่อนครับ ซึ่งส่วนนี้ครับ เอ่อ ผมจะไม่เจาะลึกลงรายละเอียดมากนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับผม แต่อาจจะมีสอนนะครับในคลิปหน้า ถ้าเพื่อนๆช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์คนละเม้นต์นะครับ ให้เพื่อนๆคนอื่นได้มาดูนะครับ ขอบคุณครับ ครับ เราก็มาดูส่วนของเรื่องของเรากันต่อดีกว่าครับ เราก็กดตรง plus ไปครับ แล้วก็กดตรง media source นะครับ ตกลงไปเลยครับ ทีนี้เพื่อนๆกดเปิดหาคลิปที่เราอยากให้มันมาโชว์นะครับผม ผมก็ขอเลือกเป็น คลิปนี้นะครับ นี่ครับ คือคลิปที่ผมได้มาตัดต่อไว้แล้วนะครับ ผมก็กดคลิกไป ผมกดตกลงไปเลยครับ อ่า แล้วทีนี้ครับ นี่คือคลิปของผมที่จะออกมาครับผม ซึ่งผมแบบ สมมติว่าคลิปนี้ผมมันมีประมาณแบบ ยี่สิบ วิครับ คือผมอยากหายแบบอยากให้แบบฉากผมหายตัวไปเลยครับ ผมก็สามารถเลือกความยาวคลิปได้ครับ แล้วพอสมมุติว่าผมตอนเอาไปฉายเนี่ย ผมก็กดความยาวตรงนี้เลยครับ คุณครูก็จะเห็นผมหายตัวไปพอดีเลยครับ นี่เลยครับ แบบแบบนี้เลยครับ หายตัวไปพอดีเลย ซึ่งสมมุติว่าแบบ เออเราไม่อยากให้มันเล่นม้วนเดียวจบใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถมาตรงนี้ได้ กดที่คุณสมบัติครับ แล้วก็กดลูปตรงนี้ไปครับ มันก็จะเล่นเรื่อยๆเลยครับ วนลูปไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ เนี่ยพอจบคลิปแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมาเริ่มใหม่นั่นเองครับ นี่คือส่วนของตัวลูปนะครับผม ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ เอ่อ ผมขอไม่ลงรายละเอียดมากนะครับผม เพราะเดี๋ยวจะกินเวลามากเกินไปครับ ก็นี่ครับคือส่วนของ Media Source ครับ ทั้งสี่อันนี้ไม่มีอะไรยากเลยครับ easy มากๆเลยครับ จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ในส่วนของตัวองค์ประกอบนั่นเองครับ ต่อมานะครับเพื่อน นี่คือส่วนของ option เสริมที่ผมที่ผมจะสอนเพื่อนๆนะครับ คือส่วนของรูปแบบการสลับฉากนั่นเองครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันจะมีอยู่ตั้งหลายรูปแบบเลยทั้ง cut fade slide slide สอง luma wipe เนี่ยครับ ก็คือ ส่วนที่เราอยากโชว์ว่าเวลาเราเปลี่ยนสไลด์เนี่ย เราเปลี่ยนฉากเนี่ย เราอยากให้มันเป็นยังไงครับ ส่วนไอ้ส่วนอื่นๆผมขอไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ สมมติว่าเราเลือกเป็น cut ใช่ไหมครับนี่ครับ คือเรากดไปแล้วปุ๊บ มันจะเปลี่ยนแบบทื่อๆอย่างนี้ครับ แต่ถ้าสมมติแบบเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ครับ เปลี่ยนฉากเป็น fade เนี่ยครับ มันก็จะ fade แบบนี้ครับ อ่า คือค่อยๆจางหายแล้วก็ค่อยๆโผล่ฉากใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ ส่วนต่อไปครับคือผลของสไลด์นั่นเองครับ ก็คือสไลด์อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ มันก็จะสไลด์ประมาณนี้นั่นเองครับ แล้วก็ส่วนของ Luma Wipe Luma Wipe เนี่ยครับ Wipe Wipe นะครับผม แล้วแล้วมันก็จะแสดงแบบนี้เองครับ ก็จะค่อยๆไปนะครับผม ก็มีประมาณนี้คือส่วนของรูปแบบการสลับฉากนะครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นั่นเองครับ